บอกว่าเราไม่สามารถใช้ดาวดวงเดียวนะคะในการ ตัดสินชีวิตใครได้โดยเฉพาะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ดาวพฤหัสมากุมดาวความรักอันเดียวแต่สมมุติจังหวะเวลานั้นดาวเสาร์ดันแบบกุมกับดาวดาวพุธยูเรนัส square ดาวพุธอะไรเงี้ยคุยกับใครก็ไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ยก็ดาวดาวดาวพฤหัสอาจจะเข้ามาช่วยให้มีคนเข้ามาแหละโอ้แต่ช่วงนั้นกูคุยกับใครไม่รู้เรื่องเลยว่ะกูไม่อยากคุยกับใครเลยเนี่ยอะไรเงี้ยเออกูต้องการอิสระอะไรเงี้ยไปไปมามาสำเร็จไหมล่ะไม่สำเร็จนะคะดังนั้นถึงอย่างที่บอกว่าถ้าเกิดเราลองลิงก์เรื่องราวดีๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะดาวพฤหัสเป็นเป็นดาวที่ดีแหละเข้ามาเขาเรียกว่าเป็นตัวเปิดนะคะเรียกดาวพฤหัส opening นะคะก็คือเป็นตัวเปิดโอกาสเปิดประตูให้เรามีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาแต่อย่างที่บอกว่าถ้าช่วงนั้นเสาร์กุม ศุกร์อะไรเงี้ยหรือยูเรนัสเอ่อ square พุธอะไรเงี้ยช่วงนี้โอ้โหคุยกับใครมันก็ไม่รู้เรื่องไม่อยากคุยกับใครเลยอะไรเงี้ยไม่ค่อยมีความอดทนเท่าไหร่เลยอะไรเงี้ยชีวิตตอนนี้ต้องการอิสระจังเลยอะไรเงี้ยค่ะพฤหัสดึงมาให้สิบคนก็ไม่เอาอะไรเงี้ยก็ก็ก็ไม่สำเร็จอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าไม่มีใครเข้ากับเราได้สักคนนะเราคุยกับใครก็ไม่รู้เรื่องช่วงนี้เราไม่อยากคุยกับใครอะไรเงี้ยหรือช่วงนี้เราแบบโอ้โหจะจริงจังอย่างเดียวเลยจะคุยกับใครก็จะจริงจังกับเขากดดันเขาไปหมดอะไรเงี้ยค่ะ ก็มันก็อาจจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เราแบบโอเคมีความรู้สึกว่าเรายังไม่เจอใครอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือบางทีแบบดาวพฤหัสเข้ามากลุ่ม เอ่อดีดีซีก็จริงอะไรเงี้ยแต่ว่าดาวเสาร์ดันแบบดันก็มีอิทธิพลถึงด้วยบางทีดังดังนั้นมันก็อาจจะเป็นโอกาสก็จริงแต่ว่าเราเก็บตัวช่วงนั้นอะไรเงี้ยเราอาจจะมีเรื่องเครียดเรื่องอื่นทำให้เราไม่ได้คิดถึงเรื่องของความรักก็ไม่มีใครเข้ามาอยู่ดีอะไรเงี้ยค่ะดังนั้นเวลาเราจะบอกใครหรือตัดสินชีวิตใครว่ากำลังจะมีเรื่องที่ impact กับชีวิตเขาจริงๆอะไรเงี้ยมันจะต้องมีดาวเข้ามาเป็นตัว confirm ให้เราหลายดวงมากอย่างที่ผู้บอกไปตั้งแต่ต้นนะคะดังนั้นดาวพฤหัสเป็นตัวเปิดถูกแล้วและส่วนมากที่ผู้เห็นคนคนมีโอกาสแบบคนโสดเจอคนถูกใจจะเป็นช่วงที่ดาวพฤหัส